มันมันโหลดไม่ได้ค่ะ ถ่ายคลิปแล้วมันก็ไม่ลงหรือมันก็อะไร ต้นอะไรป๊อกแป๊กอะ แม่รู้จักต้นป๊อกแป๊ก ถามไปแล้ว แม่แม่ก็ไม่รู้จัก
ต้นปอกแป๊ก
เดี๋ยวไป search ดูในเน็ต
อืม
เนี่ยบ้านบรรยากาศบ้านแม่เพียรน่าอยู่มากเลยอ่ะ
ต้นปอกแป๊ก <laughs> หลวงพ่อบอก
มันอาจจะพูดไม่เหมือนกันแต่ละภาคแต่ละพื้นที่นะเราก็เลยตอบไม่ได้ว่ารู้จักไหม
อืม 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 อืมต้น
แต่ถ้าเอามาให้ดูว่าอันนี้เรียกว่าอะไรก็จะบอก
อุ้ย พระท่านเดินสองฟากเลย
ไม่เดิน
เอานู่นอ๋อข้ามมา
บอกหลายครั้งแล้วว่าเดินข้างเดียว
ข้ามมาแล้วข้ามมาแล้วนั่นไง
อันนั้นเพื่อนพึ่งลงรถ
อ๋อ
พยายามจูนสมองหน่อยว่าที่นี่อีสาน
นะ อ๋อท่านเอารถมา
<laughs> รถตู้เพื่อนเพื่อนก็เดี๋ยวข้ามมาฝั่งนี้
อื
เมื่อวานนี้พากันไปยืนอยู่นั่นพระก็จะเดินผ่านเชิดไปเลย
ม เออ
ก็ไม่ได้ใส่บาตรแล้ววานนี้นะ
อ่า ไม่ได้ใส่บาตร
ถ้าไม่ได้ลองบอกนะ
อืมแม่
พระเขาไม่เลี้ยวไปเด็ดขาด
อ่า
อืม
ไม่เหมือนพระในเมืองนะ
ไม่เหมือนสุพรรณไม่เหมือนในเมืองได้พระอันเพิ่นเพราะ เดินเลนเดียว
อืม
นั้นรถตู้วัดเพิ่น
แล้วพวกเราใส่ขนมกับข้าวอย่างนี้ท่านจะไปฉันกับข้าวกับอะไรหรือคนอื่นเขาใส่
คนอื่นเขาก็ใส่ไปเรื่อยๆ โอ้ยเธอก็
โอ้ย
<laughs> เดี๋ยวมันก็ครบเองพอไปถึงวัดน่ะ
คนหนึ่งมีกับข้าวคนหนึ่งมีข้าวหนมใช่ไหม
ไม่ใช่ว่าเพื่อนจะรับแต่บาตรจากเราคนเดียวไง ก็ทั่วหมู่บ้าน
อืม
เดี๋ยวไปถึงวัดก็ของเยอะแยะฉันไม่หมด เพิ่นก็ให้ญาติโยมกลับบ้านเหมือนเดิม
ลุก รถชนตูด ทางมันโล่งรถเขาก็เลยวิ่ง
นี่มานั่งนี่มน
เขาก็เลยวิ่งไวๆอ่ะ
มานั่งนี่
ค่ะไม่ค่ะทางอ่ะ
เราขันไปด้วยดิ
อ่ะตรงนี้ก็ได้
ไปนั่งทางนี้จะได้อยู่ในกล้อง
อ๋อ
นั่งตรงไหน ตัวหนูเองนะ
ฮะ
ตัวหนูเองนะ
เออแล้วแต่
อืม
ก็ต้องอยู่ข้างหน้าพระแหละเนาะ
อืม ชุดลุกไม่ขึ้น
แล้วแต่ จะปล่อยนั่งไว้อย่างนั้นแหละ เพิ่นว่า เพิ่นตั้งแล้วชุดเพิ่นขึ้นเด้อเพิ่นว่า
ไหน ชุดขึ้นเลยวะติ
อืม
โอ้แม่ได้สามนาทีแล้ว อันนี้แม่ทำคลิปเหรอ
คลิป
ทำคลิปใส่ขนม
คลิปแปดนาที
แต่หนูไลฟ์สดไปเลย
เออก็แล้วแต่
มาจบหน่อย
อ่ะที่จริงข้าวเหนียวต้องใส่ถุงได้ไหมไม่ได้
อุ้ย ก็ทำให้มันแหวกแนวขึ้นเลยเนาะ นี่ก็ได้
ให้เรากลับไปใส่อยู่สุพรรณเลยบ่ต้องใส่อยู่นี่ <laughs> ไม่ไม่เชื่อคนพื้นที่นี่ กลับไปใส่บ้านตัวเองเลย
ตั้งใส่ยืนใส่
นั่งก็ได้เรามีเก้าอี้แล้ว หามาให้แล้ว ถ้าไม่มีเก้าอี้นั่งก็ ยืนใส่
วัดป่าดงวาย
อันว่าดงหวาย
ดงหวายดง
จะไปดงทวายยังไง <laughs> เออ
เออดงหวายดงวายดงหวายแล้วจะออก
แม่ใส่ข้าวเลย
เออ เออ เอาอย่าเพิ่งถือ เวลานั้นก็ล่วงมาก็ให้ ยายมนจับจกเอาข้าวใส่ มองหน้าอีกว่าบ่เข้าใจภาษา
จะหยิบเอาข้าวใส่ฉันใส่กลับ
เออ
คนละอย่างไม่จำเป็น
มองหน้าไม่ต้องไปแย่งกันต่อหน้าพระ สองคนนี่ไปน้ำกันได้จังไดวะ
อ๋อเออ เออ เออคนละคำคนละภาชนะด้วย
ทีนี้กลัวไม่ได้กินข้าวแม่
เออ
โอ้ คนโลภแบบนี้แหละคนโลภ แม้กระทั่งคิดแต่อนาคต
จ้า
สาธุสาธุสาธุ
โอ้เจ็บตีน
เป็นอะไรหลวงตาเอ้ย
ใส่ถุงเท้าแม่
มันโรคเกาต์
อืม
โรคเกาต์
โรคเกาต์
อืม
โอ้ยมันก็วัน
สาธุ
เป็นเวรเป็นกรรมอหย่างโลกไว้หัวสิ
เมื่อวานในช่วยเขาลงมาบ่ทันเกือบไทยสุพรรณใส่คนละฝากกับอาจารย์ ไทยมาแต่สุพรรณเพิ่นว่าพระอยู่สุพรรณยางสีกแซกว่าซั่นหลวงตาเอ้ยขะหน่อยแต่ว่ารถสิเหยียบพระแล้ววะ โอ้บ้านสุพรรณนี่เฮ็ดลำบากพระวะ เพิ่นสิย่างซิกแซกเอาพะนะ โอ้ยแล้วก็ไปหลุดแล้วอะ แล้วก็กลายไปเลยแบบนี้
ทุกคนแบ่งบุญให้กันนะคะ
อืม
แบ่งบุญนะจ๊ะทุกคน
ทุกคน
แบ่ง
ตานี่ถือเอาหน่อยมน ใช้มือให้เกิดประโยชน์หน่อย จะยกอันนี้เข้าไป
บุญค่ะ
อืม
น้องหนึ่งน้องหนึ่งมาอยู่นี่แล้วแม่เมื่อคืนได้หนูไหมหนึ่ง ได้ไหม
ได้ปะ
แม่ถามมาได้บ่หนูอ่ะ ไม่ได้ก็กลับบ้านได้แล้วอย่าไปซาว
อืม
เดี๋ยวจะอดตายเสียไปนอนเอาเงิน
สิบสี่ค่ำในมื้อนี้ก็เริ่มจะเป็นวันพระแล้ว
อืม
พรุ่งนี้
สิบสี่ค่ำก็จะวันพระอีกแล้ว
พรุ่งนี้วันพระนะ
นี่นี่ข้างล่างว่าจะทาสีฟ้าอยู่นี่
อืม
ทาเหมือนตัวนั้นเหมือนเหมือนรั้วตรงนั้น นี่ตรงปูนซีเมนต์นะ
อืม
แต่หนูเห็นประตูแม่แล้วเหมือนมันหนักนะ
ทาสีฟ้า ไม่หนัก
ใช่ไหม
ไม่หนักก็เป็นอย่างนี้เอง ดันไปจนสุดเลยกลางวัน ก็แสดงว่าเมื่อวานนี้เราก็ได้ร่วมบริจาคน้ำตุ่มกันคนละยี่สิบบาทกับลิน
ตอนเย็นใช่ไหม
เออเพราะว่าคุณอ้อยเขาไม่ได้เอามาทดแทนเรา
ไม่เป็นไรแม่เราก็ทำไปแล้ว
อืม
จบไป ก็คือเรามาตั้งใจมาทำบุญอยู่แล้วเนาะ
สี่
สวัสดีค่ะพี่สมหมายสวัสดีแม่แม่คนนี้เขาชื่ออะไรนะหนูจำชื่อเขาไม่ได้เขามาประจำเลย
สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปด ไหน
นะ
มันอ่านไม่ค่อยได้มันเป็นไม่ใช่ภาษาอังกฤษหรือเปล่า
คนอินเดียหรือเปล่าคนแก่
ไม่รู้เพื่อนก็ไม่ยอมใส่ภาษาไทยมาอ่านไม่ออกแบบนั้นมันไม่ใช่ภาษาอังกฤษ
บ่หมานบ่หมานกลับบ้านได้เลยล่ะเอ้ย
บ่หมาน
แต่บ่หมานกลับบ้านได้ก่อน ถ้าบ่หมานของโตนี่มัน สะเทือนไปถึงป่าถึงดินเลยเด้ กลับบ้านไปนอนกินข้าวอยู่เฮือน
เอาแล้วนี่รถใครอะมอไซค์อะ
ก็ของน้ำหนึ่ง
อ๋อ
ก็ร้านขี่ทุกวันก็มาส่ออีกแล้ว
เออเพราะไม่
รถชาวบ้านมั้งเขามาจอด
ไม่เห็นไง
เดี๋ยวจะตอบสำนวนกวนตีน
เออ
สอด
ไม่เห็นไงไม่เห็นไง
เราไม่เองเราจะขี่รถไปไหนเราก็ขี่ไปทุกวัน
ยายมนเจ้ากวนคนแล้วเด้อเจ้าน่ะ รถแค่มาจอดบ้านเราอ่ะ
มันสอสิว่าสมควรสอนะ
เออสอบบ่รู้เรื่อง
พี่สมหมายคะฝากดูคลิปให้น้องด้วยเด้อ
เก้า
เพราะว่า
สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด
น้องอ่ะ ลงลงคลิปกับเพื่อนไม่นเพราะโทรศัพท์มันหมุนช้าเน็ตมันช้า
แป สิบแปดกับตัวนั้นถูกแล้วล่ะ
คือทุกอย่างมันช้าหมดหนูทำไม่ได้เหมือนเพื่อนเขา
ถูกแล้วล่ะเราเอาไปคืนเขานะ ครบแล้วใช่ไหม สบายใจแล้วของเราครบ
กับบอกับ กับบอ
แต่ถังน้ำมันอะของใครก็เหมือนกันมันเอาได้ใช่ไหม
บูบพาจับว่าสัน
อืม
อ่า
ถึงเราจะเอาของบริษัทของเราไปแท้ๆของเราก็หายอยู่ดี
อืม อืมไอ้น้องหมา น้องหมาเห่าดีดี คืนหมาเห่านะ
เบิ้งมักฮุ่งข่อยหลายเถอะเด้อมันแย่งกันขึ้นนี่
อืม
แม่ต้องถอนตัวที่ผอมที่สุดทิ้ง
หมาเห่า
บ่สิอันนั้น
เอาไปปลูกที่ไร่
ถมที่ถมทางแล้วจะถอนปลูกฝั่งนั้น
มันมันจะรอดวะน่ะค่ะมันสูงเหรอรากแก้วมันขาด
จักสองสามมือนี่นะสิถอน
ไปที่ไปถอนไปวันนี้เราจะพาไปปลูก
บ่ยันมันตายยันเจ้าปลูก
รับรองดังระบือ
มันจะตายยันเจ้าปลูกล่ะ
ดังระบือไปถึงสุพรรณบุรี
อืม ถ้าค่อยปลูกแล้วมันไม่ตายแต่เจ้าปลูกค่อยว่ามันต้องตาย
จริง
อืม
พ่อหนูเขาเคยทดลองให้หนูปลูกผลไม้แล้ว
อืม
แตงโมคนละสามหลุมกับน้องชายพ่อบุญธรรมนะ
โอ้ยจำพี่น้องเอ้ยเอาลงแค่นี้นะ
พ่อบุญธรรมอ่ะ แล้วปลูกเสร็จแล้วแตงโมน้องเขาขายกินไม่หวัดไม่ไหวเลย